สวัสดีครับ พบกับเราช่องเป๋าฉีกกันอีกครั้งนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นการ unbox มังงะเรื่องที่เห็นอยู่ตรงหน้านี้เลย คลังสยองของอาจารย์อิโต้จุนจิ จากค่าย Luckpim นั่นเอง ต้องบอกก่อนว่าสองเล่มเนี้ยเป็นมือสองนะ ซึ่งจริงๆแล้วก่อนหน้านี้เราอ่ะอยากได้สอง คือแบบอยากได้หนังสือเรื่องเนี้ยมานานมากแล้ว ตั้งแต่ตอนเราเข้าวงการมังงะใหม่ๆซึ่งตอนนั้นมันจะเป็นกล่อง box set ที่มันเป็นบล็อกไม้ใช่ไหม แล้วทีเนี้ยบล็อกนั้นอ่ะมันราคาสูงแบบสูงมาก แบบมากๆอ่ะ คือแบบมันสูงเกินไปเว้ย มันสูงมาก มันสูงเกินไป เราก็เลยไม่ได้ซื้อ ทีนี้ทางค่าย Luckpim เนี่ยเขาก็ได้ reprint ออกมาใหม่ ตอนนั้นอ่ะเราชะล่าใจเอง เราคิดว่ามันออกมาก่อนสัปดาห์หนังสือ สัปดาห์หนังสือมันก็ต้องมี คิดแบบนี้แต่ถามไปแล้วนะ ถามทางค่าย Luckpim ไปแล้วนะว่าสัปดาห์หนังสือจะมีไปวางไหม เขาบอกว่ามีไปวางแน่นอน แต่จะหมดไหม จะมีวางครบทุกเล่มไหม อันนั้นเขาไม่สามารถตอบได้ เราก็เลยแบบคงไม่หรอกมั้ง งั้นยังไม่สั่งดีกว่า พอไปงานสัปดาห์หนังสือจริงๆก็คือหมด เล่มหนึ่งหมด และซึ่งเราไม่รู้มาก่อนว่า เอ่อ อาจารย์ท่านเนี้ยเขาเขียนนะ เขียนมังงะเนี่ย ตอนเนี่ยมันต่อกันแค่ไหนเว้ย อันเนี้ยมันเป็นเล่มต้น อันนี้มันเป็นเล่มจบใช่ไหม เราก็เลยไม่กล้าซื้อ มันมีแต่เล่มสอง เราก็เลยไม่กล้าซื้อ เพราะว่าเราไม่มีเล่มหนึ่ง ทีนี้เราก็ถอดใจไปแล้วแหละว่า เออ คง คงไม่ได้แล้วมั้ง เพราะถ้าเอาออกมาขายรอบนี้เขาก็คงอัพราคากันอีก คิดแบบนั้น ทีนี้พอวันนั้นเรารู้สึกดีใจมากที่แบบว่าเลื่อนเฟซอยู่แล้วก็ในกลุ่มของมังงะเนี่ย มังงะมือสองอ่ะ มีคนเอาออกมาขาย ซึ่งคนขายเนี่ยน่ารักมากเลยนะ ต้องบอกเลยว่าคนขายน่ารักจริงๆ ซึ่งเขาขายในราคาที่ต่ำกว่าปกด้วย เพราะว่าเขาแกะไปแล้ว เพราะมันเป็นมือสอง เขาถือว่ามันเป็นมือสอง ตอนแรกอ่ะ เรารู้ราคาปุ๊บ เราก็ทักหาเขา บอกว่าเออสนใจนะ อะไรอย่างเงี้ย เราก็ถามเขาเพื่อความมั่นใจอ่ะว่า เออ ราคานี้จริงๆใช่ไหม สองเล่มคือราคานี้ใช่ไหม เออ เราถามเพื่อความมั่นใจ เสร็จแล้วทีเนี้ย เขาก็บอกกลับมาว่าใช่ สองเล่มราคานี้ บวกค่าส่งเท่านี้นะ เป็นราคาเท่านี้ เราแบบ เฮ้ย จริงเหรอ อะไรอย่างเงี้ย คือเราถามเขาตรงๆเลย ว่าแบบ เออ มันจริงใช่ไหม เขาก็เลยบอกว่า จริงๆแล้วอ่ะ เขาตั้งใจซื้อมาอ่าน แต่ทีเนี้ยเขาได้เปิด เขาได้แกะเล่มหนึ่งออกมาใช่ไหม แล้วเขาก็เปิดดูด้านใน ปรากฏว่าเขารู้สึกว่ามันไม่ใช่แนวที่เขาชอบอ่าน เขารู้สึกมันไม่ใช่แนวอะรู้สึกมันแบบว่าไม่ถูกจริตเขาอะเขาก็เลยเอาออกมาขายในราคาที่แบบว่าทุกคนจับต้องได้อะเขาอยากให้คนที่อยากได้มันจริงๆรับมันไปอ่านอะอะไรประมาณนั้นคือคนขายน่ารักจริงๆปะเออน่ารักมาก พอเราได้มาเราก็อ่านไปแล้ว อ่านไปถึงประมาณตรงนี้แล้วสนุกสนุกมากเราชอบถ้าสังเกตดูแล้วอ่ะในคลิปช่องเราจะไม่มีมังงะค่ายเขียวเลยคือรู้สึกความรู้สึกส่วนตัวนะ เราอ่ะเป็นคนที่รู้สึกว่าการอ่านหนังสือการอ่านมังงะสักเรื่องมันคือความสนุกความสุข แต่ถ้าต้องไปแย่งชิงเพื่อซื้อมามันคือความทุกข์ เราก็เลยเลือกที่จะไม่อ่านแต่ถามว่ามีเรื่องที่อยากอ่านมากๆไหมมีมีเยอะด้วยแต่เราซื้อไม่ค่อยทันอะด้วยความที่เราไม่ค่อยรู้ว่ามังงะเรื่องไหนน่าติดตามน่าสนใจอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยกลายเป็นว่าเราจะรู้ที่หลังว่าอ๋อเรื่องนี้อ๋อเรื่องนี้อย่างตอนสัปดาห์หนังสือเขาเอาลูกโอชิมาขายใช่ไหมที่รีปรินลูกโอชิออกมาเราไม่ได้ซื้อเลย แต่ตอนนี้เราอยากได้มากซึ่งเขาเอาไปขาย resale หรือบางคนเขาซื้อไปเพื่อตั้งใจเอาไปเก็บจริงๆหรืออ่านจริงๆแต่เขาเปลี่ยนใจออกมาขายก็คือนั่นแหละ ก็เราก็ไม่รู้หรอกว่าสาเหตุจริงๆของเขาคืออะไรหรือจริงๆแล้วเขาตั้งใจ resale จริงๆเพราะมันก็มีอยู่ใช่ไหมล่ะคนที่กว้านซื้อเพื่อเอามาขายต่อ เราอยากอ่านมากเว้ยบางเล่มอ่ะอย่างเรื่องซากาโมโตเดเกิดใหม่ลูกโอชิอย่างเงี้ยเราแล้วก็ยังมีอีกหลายๆเรื่องนะที่เราอยากอ่านแล้วเราซื้อไม่ทันอ่ะเพราะเราไม่ได้ตามว่าเรื่องไหนน่าสนใจเรื่องไหนสนุกแล้วเรารู้สึกว่าการที่เราไปวิ่งตามแบบนั้นเราเหนื่อยอ่ะแล้วเงินแต่ละบาทอ่ะมันคือถามว่าสำหรับคนที่รักจริงๆอยากจะได้จริงๆราคาเท่าไหนก็ไม่ไม่หวั่นอ่ะอันนั้นเราเข้าใจแต่ มันก็จะมีอีกหลายคน ถูกไหมเราเราไม่รู้เราพูดถูกไหมนะอีกหลายคนที่เขามีงบจำกัดเหมือนกับเราอะจากหนังสือราคาเล่มละเก้าสิบห้าบาทเล่มละร้อยหนึ่งขึ้นเป็นสามร้อยสี่ร้อยใครจะไหวซื้อข้าวได้ต้องหลายวันนะ อันนี้คือพูดตามความคิดของเรานะใครคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยใต้คลิปนี้ได้แต่อย่าด่าเราแรงนะเพราะเราเพิ่งเข้าวงการสามารถบอกได้แนะนำได้เพราะเราไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ บอกได้พูดคุยได้แนะนำได้แต่สำหรับเราอะถามว่าเราจะไปตามเล่ม ต่อๆไปของเซตนี้ไหมถึงสิบเอ็ดเล่มไหมเราก็ยังไม่แน่ใจเพราะมันมีเล่มที่ขาดอยู่เราเข้าไปดูอยู่ว่า ประมาณเล่มหกเล่มเจ็ดมั้งที่มันขาดสต็อกอะที่มันไม่มีของแล้วซึ่งเราไม่รู้ว่า เขาจะมาเติมหรือเปล่าอืมแล้วถ้าไม่เติมเราก็ต้องไปซื้อราคาที่แพงขึ้นซึ่ง ถามว่าเรา เราคงไม่ไหวอะ มัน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 เกินไปอ่ะมันเรารู้สึกว่ามันเกินไป จริงๆแล้วมันก็มีหลายๆ หลายๆวงการอะเนาะทั้งรองเท้าเกม เครื่องเล่นเกม เอ่อหนังสือมังงะอะไรหลายๆอย่าง ที่แบบว่าออกมาแล้วก็จะมีพวก resale เอา bot ไปกด ซึ่งมันก็มีหลายๆวงการที่เขาทำแบบนั้นก็คือสิทธิ์ของเขาแต่เรารู้สึกว่าการที่จะเอามาขายขนาดนั้นน่ะมันมันเกินไปอ่ะเราขอไม่อุดหนุนละกัน ถ้าอยากได้จริงๆ อยากอ่านจริงๆ ก็คงนั่นแหละตามที่ ใครหลายๆคนเลือกวิธีการอ่านด้วยอีบุ๊กอ่ะหรือเลือกที่จะไปอ่านเล่มอื่นแทนเรื่องอื่นแทนอ่ะเออ เราสู้ไม่ไหวว่ะ คลิปนี้ก็จะบอกว่าดีใจมากที่ได้ราคาที่มันต่ำแบบนี้ ราคาที่ถูกกระปุกแล้วก็คนขายใจดีมากๆ ใครคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้ปกติเลยนะ เราไม่ค่อยรู้เรื่องราวอะไรเท่าไหร่ สามารถพูดคุยคอมเมนต์แล้วก็แนะนำเราได้ในทุกๆเรื่องเลย หรือถ้าใครมีเรื่องไหนแนะนำล่วงหน้ายินดีเลยนะ ถามว่าอยากอ่านไหม มันมีหลายเล่มของค่ายนี้ที่อยากอ่านจริงๆ อันนี้คือ บอกตามตรงเลยนะ แต่รู้สึกเหนื่อย รู้สึกเหนื่อยที่จะต้องไล่ตามแค่นั้นแหละ ใครมีวิธีแก้ให้เราบอกหน่อยหรือว่าไม่ตามดี <laughs> สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว คอมเมนต์พูดคุยกันได้ใต้คลิปเหมือนเดิม อย่างที่บอกไป แนะนำกันหน่อย ช่วยสอนให้เขาเรียกว่าอะไร ช่วยบอกทางสว่างให้คนเพิ่งเข้าวงการอย่างเราได้รู้หน่อยเกี่ยวกับค่ายนี้ <laughs> สำหรับวันนี้โชคดีซียูแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย